วันหยุดพักผ่อนของเราค่ะ นะคะ ประมาณสี่ สี่ถึงห้าชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะการเดินทางของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะคะอ่า อ่าก็จะมีบ้างแวะปั๊มเนาะ อ่าเข้าไปทานน้ำหรืออ่าก็จะมีบ้างแวะปั๊มเนาะ อ่าเข้าไปทานน้ำหรือนะคะ ก็จะเขียวชอุ่มเลยเขียวสดชื่นค่ะมองไปทางไหนก็จะเป็นบรรยากาศที่สดชื่นต้นไม้เขียวขจีเลยอ่า เขาใหญ่นะคะเส้นทางที่ใกล้ถึงเขาใหญ่แล้วนะคะ ที่เราจะไปเล่นสวนน้ำกันค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะระหว่างทางก็เช่นเดิมนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนเนาะอ่า ต้นไม้สองข้างทางหรือว่าภูเขา นะระหว่างทางก็เช่นเดิมนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนเนาะอ่า ต้นไม้สองข้างทางหรือว่าภูเขา นะคะก็จะเขียวชอุ่มเลยเขียวสดชื่นค่ะมองไปทางไหนก็จะเป็นบรรยากาศที่สดชื่นต้นไม้เขียวขจีเลยนะคะประมาณสี่ สี่ถึงห้าชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่าเราก็จะการเดินทางของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะคะอ่าเราไปที่วังน้ำเขียวหรือว่าเขาใหญ่ อ่ามันเป็นอ่าระยะทางที่นานพอสมควรอ่าเราไม่มีคลิปจะลงเราก็ต้องเอาคลิปค่ะก็ชวนเพื่อนๆมาดูคลิปวิวข้างทางนะคะต้นไม้สวยๆภูเขาสวยๆนะคะเราใกล้จะถึงเขาค่ะ นะคะมันก็จะเป็นคลิป อ่าการเดินทางของเราคลิปเดิมเดิน ขับรถไปเรื่อยๆจ้าไม่ต้องรีบร้อนอ่าเอาความปลอดภัยไว้เป็นหลักนะคะขับไปเรื่อยอ่า เขาใหญ่นะคะเส้นทางที่ใกล้ถึงเขาใหญ่แล้วนะคะ ที่เราจะไปเล่นสวนน้ำกันค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะเดิมเส้นทางเดิมๆเพื่อนๆก็อย่าอ่า อ่าอย่าติตำหนิอะไรนะคะเพราะว่าเราต้องมีคลิปส่งเนาะเพราะว่าช่วงการเดินทางของ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงใกล้จะถึงสวนน้ำแล้วนะคะเข้าสู่อ่าระหว่างทางก็เช่นเดิมนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนเนาะอ่า ต้นไม้สองข้างทางหรือว่าภูเขา อ่า เขาใหญ่นะคะเส้นทางที่ใกล้ถึงเขาใหญ่แล้วนะคะ ที่เราจะไปเล่นสวนน้ำกันค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะเดิมเส้นทางเดิมๆเพื่อนๆก็อย่าอ่า อ่าอย่าติตำหนิอะไรนะคะเพราะว่าเราต้องมีคลิปส่งเนาะเพราะว่าช่วงการเดินทางของเรื่อยรถก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าเป็นวันหยุดเพื่อนๆก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะคะหยุดอาทิตย์จันทร์เขาก็เขตของ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ การเดินทางของเราก็ใช้เวลานานอยู่อ่าก็จะมีบ้างแวะปั๊มเนาะ อ่าเข้าไปทานน้ำหรือเดิน ขับรถไปเรื่อยๆจ้าไม่ต้องรีบร้อนอ่าเอาความปลอดภัยไว้เป็นหลักนะคะขับไปเรื่อยของศิรินาถนะคะไว้จันไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆนะคะ เรื่อยรถก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าเป็นวันหยุดเพื่อนๆก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะคะหยุดอาทิตย์จันทร์เขาก็ไปว่าเข้าห้องน้ำมันก็เลยต้องใช้เวลานานมากพอสมควร ข้างทางวิวข้างทางนี่แหละให้เพื่อนๆดูนะคะขอโทษขออภัยนะคะถ้าคลิปอ่า อันไหนที่ไม่ถูกใจเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยนะใหญ่แล้วแหละ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะขอเพื่อนๆนะคะนะคะก็จะเขียวชอุ่มเลยเขียวสดชื่นค่ะมองไปทางไหนก็จะเป็นบรรยากาศที่สดชื่นต้นไม้เขียวขจีเลยนะคะประมาณสี่ สี่ถึงห้าชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่าเราก็จะการเดินทางของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะคะอ่าแต่ก็ไม่ตกนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะชมอ่าคลิปเอ็ดของ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ การเดินทางของเราก็ใช้เวลานานอยู่เขตของ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ การเดินทางของเราก็ใช้เวลานานอยู่ค่ะก็ชวนเพื่อนๆมาดูคลิปวิวข้างทางนะคะต้นไม้สวยๆภูเขาสวยๆนะคะเราใกล้จะถึงเขาว่าเข้าห้องน้ำมันก็เลยต้องใช้เวลานานมากพอสมควร ค่ะก็ชวนเพื่อนๆมาดูคลิปวิวข้างทางนะคะต้นไม้สวยๆภูเขาสวยๆนะคะเราใกล้จะถึงเขาค่ะก็ชวนเพื่อนๆมาดูคลิปวิวข้างทางนะคะต้นไม้สวยๆภูเขาสวยๆนะคะเราใกล้จะถึงเขาอ่า เขาใหญ่นะคะเส้นทางที่ใกล้ถึงเขาใหญ่แล้วนะคะ ที่เราจะไปเล่นสวนน้ำกันค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะใหญ่แล้วแหละอ่าตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะขอบเพื่อนๆนะคะเราไปที่วังน้ำเขียวหรือว่าเขาใหญ่ อ่ามันเป็นอ่าระยะทางที่นานพอสมควรอ่าเราไม่มีคลิปจะลงเราก็ต้องเอาคลิปเดิน ขับรถไปเรื่อยๆจ้า ไม่ต้องรีบร้อน อ่า เอาความปลอดภัยไว้เป็นหลักนะคะ ขับไปเรื่อยนะคะ ก็จะเขียวชอุ่มเลย เขียวสดชื่นค่ะ มองไปทางไหนก็จะเป็นบรรยากาศที่สดชื่น ต้นไม้เขียวขจีเลยค่ะ ก็ชวนเพื่อนๆมาดูคลิปวิวข้างทางนะคะ ต้นไม้สวยๆ ภูเขาสวยๆนะคะ เราใกล้จะถึงเขาใหญ่ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึง ใกล้จะถึงสวนน้ำแล้วนะคะ เข้าสู่ อ่า เขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ การเดินทางของเราก็ใช้เวลานานอยู่ใหญ่แล้วแหละ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ ขอบเพื่อนๆนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึง ใกล้จะถึงสวนน้ำแล้วนะคะ เข้าสู่ อ่า ใหญ่แล้วแหละ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ ขอบเพื่อนๆนะคะ ว่าเข้าห้องน้ำ มันก็เลยต้องใช้เวลานานมาก พอสมควร เดิมเส้นทางเดิมๆ เพื่อนๆก็อย่า อ่า อ่า อย่าติตำหนิอะไรนะคะ เพราะว่าเราต้องมีคลิปส่งเนาะ เพราะว่าช่วงการเดินทางของ อ่า เขาใหญ่นะคะ เส้นทางที่ใกล้ถึงเขาใหญ่แล้วนะคะ ที่เราจะไปเล่นสวนน้ำกันค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะ เราไปที่วังน้ำเขียวหรือว่าเขาใหญ่ อ่า มันเป็น อ่า ระยะทางที่นานพอสมควร อ่า เราไม่มีคลิปจะลง เราก็ต้องเอาคลิปของสิรินาถนะคะ ไว้จัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาชมคลิปของสิรินาถ เป็นการเดินทางในวันหยุดพักผ่อนของเราค่ะ ใหญ่แล้วแหละ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ ขอบเพื่อนๆนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึง ใกล้จะถึงสวนน้ำแล้วนะคะ เข้าสู่ อ่า คลิปนะคะ ก็จะเขียวชอุ่มเลย เขียวสดชื่นค่ะ มองไปทางไหนก็จะเป็นบรรยากาศที่สดชื่น ต้นไม้เขียวขจีเลย อ่า ก็จะมีบ้างแวะปั๊มเนาะ อ่า เข้าไปทานน้ำหรือ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึง ใกล้จะถึงสวนน้ำแล้วนะคะ เข้าสู่ อ่า ที่แวะมาชมคลิปของสิรินาถ เป็นการเดินทางในวันหยุดพักผ่อนของเราค่ะ เดิมเส้นทางเดิมๆเพื่อนๆก็อย่าอ่า อ่าอย่าติตำหนิอะไรนะคะ เพราะว่าเราต้องมีคลิปส่งเนาะเพราะว่าช่วงการเดินทางของใหญ่แล้วแหละ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ ของเพื่อนๆนะคะ เราไปที่วังน้ำเขียวหรือว่าเขาใหญ่ อ่ามันเป็นอ่าระยะทางที่นานพอสมควรอ่าเราไม่มีคลิปจะลง เราก็ต้องเอาคลิปของศิรินาถนะคะ ไว้จันไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นะคะ ก็จะเขียวชอุ่มเลย เขียวสดชื่นค่ะ มองไปทางไหนก็จะเป็นบรรยากาศที่สดชื่น ต้นไม้เขียวขจีเลยใหญ่แล้วแหละ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ ขอบเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมาชมคลิปของศิรินาถเป็นการเดินทางในวันหยุดพักผ่อนของเราค่ะ